สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพิงค์นะคะ วันนี้พิงค์จะมาทำคลิป 50 Facts About Me นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้จักพิงค์มากยิ่งขึ้นนะว่าพิงค์เป็นคนยังไง ชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยดีกว่า ชื่อเล่นชื่อพิงค์ชื่อจริงชื่อ Pink Piyaporn เอ้ย <laughs> อันนี้มันชื่อ YouTube ชื่อจริงชื่อปิยพรอากินันค่ะ ที่มาของชื่อช่องนะคะ ก็เป็นชื่อของพิงค์เอง ชื่อเล่นและกับชื่อจริงผสมกันนะคะ ก็เป็นช่อง Pink Piyaporn เนาะ พิงค์อายุ 18 ปีนะคะ พิงค์เกิดวันที่ 23 ตุลาคม 2500 ใช่ไหม 2500 ใช่ปะ 2544 ค่ะ เวลาว่างของพิงค์พิงค์ก็จะชอบอย่างช่วงนี้เลยนะ พิงค์ก็จะทำขนมชอบทำขนมแบบกินได้หรือไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย ชอบทำขนม บางทีก็แบบฟังเพลง หรือบางทีก็นอนค่ะหลับไปเลย พิงค์กรุ๊ปเลือดกรุ๊ปโอนะคะ เป็นคนไทยแท้ๆค่ะ <laughs> หน้าเหมือนคนฝรั่งเหรอถามจริง พิงเกิดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ที่กรุงเทพมหานครนั่นเอง แต่ว่ามาโตที่เพชรบุรี เพราะว่าตอนเด็กๆก็คือ นั่นแหละแม่ไปคลอดที่กรุงเทพไง เพราะว่าเหมือนไปเที่ยวก็แล้วไปปวดท้องคลอดที่นั่นอะไรเงี้ย แต่ความจริงคือก็กลับมาอยู่ที่นี่นะคะ พิงเคยเรียนโรงเรียนอะไรมาบ้างเหรอ พิงเรียนโรงเรียนอนุบาลจนถึงมัธยมต้น พิงเรียนโรงเรียนอรุณประดิษฐ์มาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตเลย เพิ่งมาเข้าโรงเรียนใหม่ก็คือโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศนั่นเองตอนม.ปลายนั่นเองนะคะ พิงกำลังจะไปศึกษาที่โรงไม่ใช่โรงเรียนสิ เราจบแล้วจะเรียนโรงเรียน <laughs> พิงกำลังจะไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ชอบเล่นเกมอะไรเหรอคือ ความจริงพิงไม่ใช่คนชอบเล่นเกมอะไรเลย แต่ว่าคือถ้าสมมติว่าเขาเรียกว่าไงแบบ feel อยากเล่นจริงๆอ่ะก็คือเหมือนเปลี่ยนเกมไปเรื่อยอ่ะคือเจอเกมอะไรก็จะเล่นแต่ว่าไม่ใช่คนที่แบบชอบเล่นเกมบ้าคลั่งแบบต้องเล่นต้องเล่นขนาดนั้นนะคะ ความสามารถเหรอ อันนี้ไม่มี <laughs> ไม่มีความสามารถอะไรเลยนะคะ น่าจะเป็นความสามารถน่าจะเป็นกินนั่นเอง คือไม่มีความสามารถอะไรเป็นพิเศษมากกว่านั้นเลยจริงๆ พี่น้องกี่คน พิงค์มีพี่น้องทั้งหมด 4 คนนะคะ รวมพิงค์ด้วยนะคะ พิงค์เป็นคนที่ 3 นั่นเองนะคะ ชอบตุ๊กตาอะไร เฮ้ยช่วยส่องไปที่มินเนี่ยนหน่อยสิ ไม่น่าทำเลย <laughs> ชอบมินเนี่ยนมาตั้งแต่เด็กไม่ได้เด็กมากหรอกก็ช่วงที่มันมีมินเนี่ยนออกมาก็คือชอบเพราะมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนเราเลย พูดฟึบฟึบฟึบอะไรเหมือนกันเลย ของสะสมก็คือมินเนี่ยนเหมือนกันนั่นเอง ถ้าเป็นพวกแบบโมเดลอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกมินเนี่ยนที่ตั้งโชว์อะไรอย่างงี้ในห้องก็คือเหมือนคลิปที่เคยเปิดห้องให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบเนาะประเทศที่ไปบ่อยที่สุดก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเมืองเขาแบบเป็นเมืองที่สะอาดนะคะ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงคนเป็นระเบียบมากเลยนะ แบบขยะขยะนี่ไม่ค่อยมีเลย ประเด็นก็คือพ่อชอบมากชอบไปญี่ปุ่นมากไปก็จะไปแต่ญี่ปุ่น นี่ไปญี่ปุ่นมาประมาณ 6-7 ครั้งอะแล้วคือแบบว่าเบื่อแล้วเหมือนกันนะ อยากไปที่อื่นบ้างเหมือนกัน <laughs> เป็นคนยังไงเหรอคะ เป็นคนพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ความจริงคือเป็นคนที่ ถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นใจอะค่อนข้างไม่ค่อยมีเลย ไม่ค่อยมั่นใจว่าดีแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเป็นคนพูดตรงๆนะคะ พูดตรงๆแบบว่าคิดอะไรก็จะพูดออกมาเลย ไม่แบบไม่เก็บไปคิดหรือพูดที่หลังเนาะ สายตาพิงค์สั้น275นะคะ สั้นมาตั้งนานแล้วอะสร้างมาตั้ง
สร้างมาตั้ง
แต่ม.ต้นเลยนะ ตั้งแต่ม.1 เลย คือใส่คอนแทคมาตลอด เพราะว่าเคยไปตัดแว่นใส่ตอนม.ต้นนะคะ คือใส่ไปโรงเรียนอะแล้วมันก็แบบเหมือนมองกระดานไม่รู้เรื่องนึกออกไหมแบบพอมองแล้วมันก็แบบจะเวียนหัว เพราะด้วยความที่เราเป็นไมเกรนอยู่แล้ว พอใส่แว่นมันจะหนีบตรงเนี้ย แล้วมันก็จะปวดหัว แต่คือถ้าให้ใส่แว่นอยู่บ้านเนี่ยโอเค แต่ถ้าออกไปข้างนอกคือ ต้องใส่คอนแทคเลยจริงๆ อย่างเนี้ยอย่างอัดอยู่ก็คือต้องใส่คอนแทคนะ ไม่ก็คือเวียนหัวมากเลยค่ะ ถามว่ามีเพื่อนเยอะไหมหรอ ความจริงพิงไม่ใช่คนมีเพื่อนเยอะเนอะ มีเพื่อนแบบมีแค่ไม่กี่คนนะที่เราแบบว่ารู้สึกว่าแบบคุยได้ปรึกษาได้อะไรเงี้ย พิงก็จะเป็นคนไม่ใช่คบเพื่อนเยอะนะ ก็จะมีบ้างเอาไว้แบบโอเคเพื่อนที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายในสเปค โอ้ยเขินมาก ขอยกตัวอย่างเป็นดาราแล้วกันนะคะ ผู้ชายในสเปคก็จะเป็นพี่ลีนั่นเอง แล้วก็ถ้าแบบเอ้ยฮิปฮอปขึ้นมาหน่อยก็เลซี่นะคะ ชอบทั้งสองคนมากๆแบบ จริงๆชอบมากเลยอะคือเขาน่ารัก
เสียงสองก็มา
ส่วนสูงน้ำหนักพิงก็พิงสูง161นะคะ น้ำหนัก45 46 มันก็จะขึ้นอยู่แค่นี้ไม่ขึ้นมากกว่านี้ พิงนับถือศาสนาพุทธนะคะ ชอบกินอะไรชอบกินทุกอย่างเลยอะแบบถามว่าชอบกินอะไรเป็นพิเศษคือมันไม่มีนะ ชอบกินของหวานอะชอบกินขนมหมดทุกอย่างเลยนะคะ ออกกำลังกายไหม ถ้าออกหน้าจะไม่บานแบบนี้ <laughs> ไม่ค่อยชอบออกเพราะว่าแบบคือขี้เกียจ ออกได้แบบนานๆที สมมติอารมณ์ feel อยากจะออกกำลังกายก็คืออยู่วันเดียวเท่านั้นนะในอาทิตย์นึงคือออกแค่วันเดียวเท่านั้น ที่เหลือคือกินทั้งหมดเลย เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยเนาะชอบสีอะไรเหรอคะคือตอนเด็กอะชอบสีแดง เพราะว่าชอบตามแม่เห็นแม่ชอบชอบบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็แบบสีชมพูด้วย แต่พอโตมาแบบต้องบอกว่าไงอะเป็นชอบสีตามบางเวลาเข้าใจป่ะแบบเป็นสีแต่สีที่ชอบคือแบบสีสดใสสีพาสเทลอะไรเงี้ยชอบอะไรที่มันมองแล้วแบบสบายตาถ้าถามว่าสนิทกับพ่อหรือกับแม่มากกว่าก็ต้องตอบว่าเป็นแม่นะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยพิงเชื่อว่า ลูกสาวเนาะลูกสาวแบบว่าหลายๆบ้านนะคะ อาจจะไม่ทุกบ้านก็ได้ ส่วนมากก็จะสนิทกับแม่มากกว่าเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงด้วยกันเราสามารถคุยได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าแม่พิงนี่คือ คุยกันได้ทุกเรื่องก็เลยสนิทกับแม่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบฤดูอะไรใช่ไหมชอบฤดูหนาวสิเพราะว่าประเทศไทยนี่เหมือนมีแค่ฤดูร้อนกับฤดูฝนนะคะฤดูหนาวคือมาสั้นมากแบบสั้นจริงๆอะแทบไม่ค่อยมีเลยอะชอบทะเลหรือภูเขาชอบทะเลนะเพราะว่าแบบภูเขามันรู้สึกว่าร้อนอะมองไปแล้วมันรู้สึกอยู่สูงมันรู้สึกร้อนอะกาแฟหรือชานมก็ต้องเป็นชานมนั่นเองต้องเพิ่มไข่มุกขึ้นมาอีกนิดจะเลิศมากชอบชานมไข่มุกมากนะคะกินได้ทุกวันนะแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้กินเลยเพราะว่าทำขนมทุกวันนะคะไม่ได้ออกไปซื้อเลยหมาหรือแมวคือถ้าหมาหรือแมวอ่ะต้องบอกก่อนว่าคือพิงเคยเลี้ยงแมวมาก่อนใช่ไหมก่อนที่พิงจะมาเลี้ยงหมาคือ ความรู้สึกตอนนั้นคือแมวมันน่ารักเนาะมันแบบขนมันปุยแล้วมันก็น่าจะขี้อ้อนแต่พอเรามาเลี้ยงจริงๆก็คือ แมวเนี่ยไม่ค่อยขี้อ้อนเลยมันจะอยู่ของมันมันจะยิงของมันแต่พอเราแบบตอนนี้เรามาเลี้ยงหมาใช่ปะเพิ่งรู้อะว่าตัวเองจริงๆแล้วอะชอบหมาช่วงโควิดตอนนี้ชอบทำอะไรหรอก็คงเป็นขนมนั่นเองเพราะว่าพิงค์เนี่ยพิงค์ขายขนมอยู่นะคะทำไดฟุกุขายอยู่แต่ขายเฉพาะในเพชรบุรีเพราะว่าเราไม่กล้าส่งไปรษณีย์ไงแบบกลัวมันล้งเละอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนี้ก็จะเป็นทำขนมนั่นเองเพราะว่าอยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำคือประเด็นอะเราไม่ได้จะทำขนมขายหรอกเราอะทำกินเองทุกวันอยู่แล้วเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยแบบมันอร่อยอะ <laughs> พอบอกปะเนี่ย
ขายเก่ง
<laughs> มันอร่อยก็เลยเลยลองทำขายดูสิ่งที่เกลียดแล้วไม่ชอบหรอเกลียดตุ๊กแกเกลียดจิ้งจกมากแบบคือถ้าสมมติว่าอาบน้ำใช่ปะห้องน้ำมีจิ้งจกคืออาบไม่ได้เลยคือกลัวมากจริงๆแล้วก็คืองูก็กลัวนะแต่ว่า งูเราก็ไม่ค่อยได้เจออะถ้ามันพีคจริงๆอะมันถึงจะเจอใช่ปะแนวการแต่งตัวของพิงนะคะก็ถ้าอยู่บ้านนะก็จะใส่เป็นเสื้อ oversize กางเกงขาสั้นธรรมดาเพราะว่าไม่ได้ไปไหนใช่ปะแต่ว่าถ้าไปคาเฟ่นะคะก็จะประมาณแบบประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้ก็คือมันไม่มีอะไรมากอะคือมันแล้วแต่สถานที่ด้วยเนาะว่าแบบสถานที่ตรงเนี้ยควรแต่งแบบไหนตรงแบบไหนอะไรเงี้ยแต่อย่างวันเนี้ยคือ ไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ว่าแต่งทำขนมอยู่บ้านนั่นเองค่ะ <laughs> เหงาปะแบบไม่ได้แต่งตัวออกไปไหนเลยอะ ของที่เห็นแล้วต้องซื้อหรอ อะไรวะ ต้องเป็นเสื้อผ้าคือเอาจริงๆอะชอบซื้อเสื้อผ้ามากคือถ้าเห็นแล้วแบบอุ้ยน่ารักก็จะซื้ออีกอย่างก็คือของกินเหมือนกันเห็นอะไรน่ากินก็จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากก็ไม่มีอะไรต้องซื้อมากเนาะถ้าเครียดจะทำอะไรใช่ไหมคะบอกเลยว่าพิงค์เป็นคนที่ถ้าเครียดพิงค์จะหลับ คือจะตัดโลกเลยนะไม่เล่นเฟซไม่เล่นอะไรทั้งนั้นก็คือจะหลับนอนหลับตื่นมามันก็คือพรุ่งนี้แล้วไงแล้วก็ไม่เครียดแล้วแล้วก็หาอย่างอื่นทำนะคะฉายาที่คนชอบเรียกเหรอฉายานี้อ่ะคือ เรียกกันมาตลอดอะตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ก็ยังเรียกอยู่คือซาลาเปานั่นเองเพราะว่าหน้าเราอะเหมือนซาลาเปานะคะแบบแก้มยุ้ยมากตอนเด็กอะคือยุ้ยกว่านี้นี่ตอนเด็กคือยุ้ยมากเป็นซาลาเปาจริงๆแต่ว่าตอนเนี้ยก็โตขึ้นมันก็ลดลงเนาะชอบฟังเพลงอะไรในตอนนี้ใช่ไหมคือความจริงอะก็คือชอบฟังทุกเพลงแหละแต่ว่าเพลงที่ติดหูตอนนี้ก็คือนิโคตินนะคะร้องอยู่นั่นแหละชอบกลางวันหรือกลางคืนนะคะชอบกลางคืนเพราะว่ามันไม่ร้อนนะคะชอบแบบว่า คือปกติก็เป็นคนชอบอยู่ในที่มืดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราชอบกลางคืนแน่นอนความฝันที่คิดไว้ล่ะคะความฝันที่คิดไว้ก็น่าจะเป็นช่อง YouTube ของพิงค์ถึงแสนถึงล้าน sub เลยนะคะใครอยากให้ความฝันพิงค์เป็นจริงก็เชิญมากด sub กันได้เลยนะคะเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือทั่วไปเหรอคะคือเอาจริงๆอะมันแล้วแต่สิ่งที่เราชอบด้วยถ้าเป็นแบรนด์เนมเนี่ยพิงค์คืออายุอย่างพิงค์เนี่ยมันก็ยังแบบว่าไม่ถึงขั้นแบบเสื้อผ้าทุกตัวต้องเป็นแบรนด์เนมเนาะแต่ว่าคือถ้าโอเคตัวนี้ชอบจริงๆซื้อได้แต่ถ้าส่วนมากอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สนเรื่องแบรนด์เนมหรือว่าทั่วไปส่วนมากจะสนแค่ว่ามองไปแล้วโอเคชอบก็ซื้ออะไรแบบนี้ค่ะสิ่งที่พกติดตัวตลอดเหรอ อะไรอะตังเหรอ
ตังที่ไม่มีกระเป๋า <laughs>
ลิปสติก ลิปสติก ลิปสติกนั่นเอง สิ่งที่พกติดตัวตลอดก็คือโทรศัพท์ ลิปสติกนะคะ ต้องมีแค่2อย่างคือโอเคแล้ว ศัลยกรรมอะไรมาเหรอคะ ทางหน้าพิงทำแค่จมูกอย่างเดียวนะคะ ที่ศัลยกรรมมาทำแค่จมูกอย่างเดียว ชอบกลิ่นอะไรเป็นพิเศษ ชอบกลิ่นอะไรอะชอบกลิ่นน้ำหอมมั้ง ชอบกลิ่นน้ำหอมตัวเองอะคือชอบกลิ่นน้ำหอมที่เราเลือกมาแล้วว่าเรามันหอมมาเราชอบอะไรเงี้ย น่าจะเป็นแล้วก็อีกอย่างก็คงเป็นกลิ่นของกิน กลิ่นของหอมๆอะไรอย่างงี้มั้ง ใช้เงินไปกับอะไร ใช้เงินไปกับอะไรวะ คือถ้าถามข้อเนี้ย ถามทุกคนที่รู้จักพิงก็รู้เลยว่ากับเสื้อผ้า คือแบบว่าซื้อเก่งมาก ชอบแบบว่าพอออกมามันสวยก็คือซื้อเก่งมาก ไม่รู้ว่าใส่ทันไหมนะคะ หลังจากโควิดหายจะไปไหนก็คงจะเป็นที่ไหนไม่ได้ ตอนนี้อยากไปคาเฟ่มาก จะไปให้ครบทุกร้านเลยค่ะ เพราะตอนนี้เก็บกดมาก เก็บกดเดี๋ยวพอโควิดหมดไปนะ ก็คือลงทุกร้านเลยจ้า <laughs> จริง เพราะว่าปกติเป็นคนชอบเที่ยวคาเฟ่อยู่แล้วนะคะ ผลไม้ที่ชอบและไม่ชอบก็คือ ผลไม้ที่ชอบก็คงเป็นองุ่น แอปเปิ้ล ชมพู่เพชรนะคะ ชมพู่เพชรนี่ต้องเป็นชมพู่เพชรเท่านั้น เพราะว่ามันจะแบบหวานฉ่ำมาก คือ ไม่ได้โปรโมทนะ แต่ว่ามันอร่อยจริงๆ มันชอบมากเลยอะผลไม้ที่ไม่ชอบ ไม่ชอบทุเรียน ไม่ชอบขนุน หนังที่ชอบ ไม่มีหนังที่ชอบ เพราะว่าคือส่วนมากอะถ้าเป็นหนังก็คือต้องไปดูในโรงหนังนะคะ เพราะว่าไม่ชอบแบบว่ามานั่งดูหนังเองเท่าไหร่ คือไม่ได้คนติดหนังอะไรอะคิดบวกหรือคิดลบ คือต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆอะค่อนข้างคิดลบนะคะ ด้วยความที่ทัศนคติเรามันยังไม่ปรับขึ้นนะเนาะ แบบเหมือนผู้ใหญ่อะไรเงี้ย แต่พอโตมาต้องบอกเลยว่าเราจะเป็นคนคิดบวกมากขึ้น เพราะว่าพยายามให้กำลังใจตัวเองอะสมมติว่า เอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อะไรประมาณเนี้ย เป็นคนทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะสับสนมึนงง สมองอะสั่งการให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ไม่สามารถทำ2 3 4อย่างได้เลยจริงๆ ไม่งั้นมันจะออกมาไม่ดีเลย อาหารข้างทางหรือในห้างหรอ ถ้าเป็นเรื่องอาหารนั่นเองนะ <laughs> ถนัดเลยเรื่องนี้ อาหารนี่คือ ได้ทุกที่เลยนะคะ ส่วนมากอะคือในห้างมันก็จะมีแบบที่เรารู้กันอยู่แบบที่มันเป็นร้านอะเราก็รู้กันหมดแล้วใช่ปะ แต่คือความจริงอะของอร่อยอะมันจะอยู่ข้างทางนะ เห็นปะ ส่วนมากอะมันจะอยู่ข้างทางแล้วก็เป็นร้านแบบเจ้าเด็ดเจ้าดังอะไรแบบเนี้ย ความจริงอะกินได้ทุกอย่างแหละ กินได้ทุกที่แหละ ไม่สำคัญว่าในห้างหรือว่าข้างทางนะคะ ชอบหมดเลย พิงขับรถยนต์เป็นนะคะ เรียนขับรถ พิงเรียนขับรถแล้วก็สอบใบขับขี่มาได้แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขับไปไหนเพราะว่าสิ่งสถิตอยู่แต่ในบ้านนะคะ ตอนนี้พิงทำอะไรอยู่เหรอคะ ตอนนี้พิงนั่งอัดคลิปอยู่นั่งกล้อง <laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้พิงก็กำลังทำช่อง YouTube นั่นเอง ก็เพิ่งทำมาได้แบบเดือนกว่าแล้วเนาะ ก็เพิ่งทำมาได้เดือนกว่า แล้วก็ตอนนี้ก็มีทำขนมขายอยู่บ้าง ก็คือว่างอะเนาะ เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ คือที่แบบว่าทำหลายๆอย่างเนี้ยก็คือรอเวลาเปิดเทอมเพราะอยากไปเรียนแย่แล้วตอนนี้ ยังไม่รู้เลยว่าโรคจะหายไปเมื่อไหร่แล้วเราจะได้ไปเรียนเมื่อไหร่นะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะ ก็เป็น 51 คำถามเลยนะคะ แถมให้ 1 ข้อนั่นเอง นี่ก็จะเป็นความจริงทั้งหมดที่เกี่ยวกับตัวจริงของพิงค์ไม่ใช่ตัวจริง ก็นี่ก็ตัวจริงตัวปลอมได้ไงวะ คือ มันเป็นความจริงที่เกี่ยวกับพิงค์ทั้งหมดว่าเออพิงค์เป็นคนยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรทุกคนจะได้รู้ว่ามากขึ้นว่าพิงค์อะความจริงแล้วเป็นคนอย่างนี้ เป็นคนพูดจาไม่รู้เรื่องแบบนี้นั่นเองนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักพิงค์มากขึ้นพอสมควรแล้วนะคะ ใครที่อยากรู้จักพิงค์มากเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็สามารถติดต่อได้หลายช่องทางตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงค์จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพิงค์นะคะ บ๊ายบาย